สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ ได้มาเมื่อเช้านี้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ก็เลยมาฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านได้ดูนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความอะไร สะอาดอะไรเลยนะครับได้มาปุ๊บก็มา ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมเลยนะครับท่านว่า แบบนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือ ไม่นะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นี่ก็เท่าที่ดูก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรนะครับท่าน เพราะว่าผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับท่านจะเป็นปีพศอะไรนั้นเดี๋ยวผมพลิกกลับไปให้ดูนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับ เดี๋ยวกันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับ ลักษณะของเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนับดูนะครับนี่เก้าเหลี่ยมนะครับ นี่ครับที่ปลายปากกาผมจี้ตรงนี้ครับ เก้าเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมคิวปืนนิกเกิลผสมทองแดงนะครับท่านมาดูครับนี่ขอบเฟืองครับ ขอบเฟือง คิวปืนนิกเกิลผสมทองแดงเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ครับนี่ครับอยู่ที่ขอบเฟืองนี้นะครับท่าน นี่ครับ มาดูเบื้องหน้าพงท่านครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับดูใกล้เลยดีกว่ารัชกาลที่9นะครับเพราะว่าเหรียญพระเศียรเล็กนี่เป็นเหรียญ5 บาทนี่ตัวหนังสือจะบางนิดนึงครับไม่หนาเหมือนกับ พระเศียรเล็กครับนี่คือพระเศียรใหญ่นะครับตัวหนังสือเนี่ย มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองนี่ครับโอ้โหเหรียญนี้ทำไมเป็นสภาพนี้ล่ะโอ้โหก็โอเคนะครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีครับมีอยู่นะครับโอ้โหจะสวยงามมากครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ดูใกล้ๆไปเลยครับยิ่งดูใกล้เท่าไหร่ยิ่งเห็นสวยงามมากครับดูครับ คมชัดแจ๋วมากครับการสึกหรอมีเหมือนกันแต่น้อยมากเลยนะครับท่านดูสิครับเนี่ย แต่มีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันครับไม่ใช่ไม่มีครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่นะครับที่ชี้ให้ดูเนี่ย ดูสิครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีครับก็มีครับแต่น้อยมากครับไม่ถึงกับเยอะแยะเหมือนกับ บางปีพศหรือที่ผมเก็บได้มาได้ เก็บมาได้นี่ถ้ามันรู้สึกว่าจะเละที่ไปไหนผมก็ไม่เก็บครับ จะให้ เอาไปซื้อของเหมือนเดิมเลยแหละครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับว่าติดอยู่ใน10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับพ.ศ. 2558 ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2558 เนี่ย ไม่ได้ติดอยู่ใน 10 อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางนี้คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับนี่รู้สึกว่าจะบางไปนิดนึงนะครับมัน ไม่นูนเหมือนกับพระเศียรเล็กครับพระเศียรใหญ่นี่ครับ จะรู้สึกจะบางไปนิดนึงนะครับนี่ดูครับเห็นไหม พระเย็นเบญจมบพิตร ตามลงมาอีกนิดคือนี่ครับกระเบื้องครับ คือกระเบื้องครับนี่เห็นชัดเจนนะครับกระเบื้อง แต่เหรียญนี้ไม่มีพิเศษครับเพราะว่ามีรอยขีดเต็มไปหมดเลยครับท่านดูครับ บนหัวใบไม้ก็มีรอยขีดออกมานะครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับนี่ครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี 2558 เนี่ย จำนวนการผลิตก็อยู่ที่175 ล้านพอดีพอดีครับท่าน175 ล้านพอดีพอดีเลยนะครับโอ้โหเยอะครับ175 ล้านเนี่ย ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองครับท่าน เมื่อก่อนแค่20นะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น40 บาทแล้วเอ้ยเท่าไหร่ครับ40 บาทครับท่าน40 บาทแล้วนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ7 บาทถึง10 บาทเท่านั้นเองนะครับ